มาคอฟฟี่กลับบ้าน มาคอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่ คอฟฟี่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  เดินหนีผมเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับวันนี้ผมจะพาแก๊กแก๊กและคอฟฟี่ไปบินตามหามะม่วงและกล้วยหอมนะครับเขาจะได้กลับมา ซึ่ง ตอนนั้นครับปู่ผมบอกว่ามะม่วงกับกล้วยหอมเนี่ยบินอยู่แถวบ้านปู่ผมเนี่ยแหละครับ บางทีเนี่ย เวลาแก๊กแก๊กกับคอฟฟี่เขาเรียกแก๊กแก๊กอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็อาจจะจำเสียงได้ แล้วเขาก็อาจจะบินกลับมา เพราะว่ากรงเนี่ยครับก็อยู่ใกล้กันมากห่างกันแค่หนึ่งกรงเองนะครับนั่นก็คือกรงหยกฟ้าหยกเขียวมันกันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยคอฟฟี่กับแก๊กแก๊กเนี่ยไปตามหามะม่วงกับกล้วยหอมเพราะว่า กรงเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาปล่อยกันเลยดีกว่านะ คอฟฟี่ แก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กไปช่วยตามหาหน่อยนะ คอฟฟี่ไปแล้วนะครับเหลือแต่พี่ของคอฟฟี่ นั่นก็คือแก๊กแก๊ก นี่ครับน้องเขามาแล้วนะครับคอฟฟี่ แก๊กแก๊กแก๊กคอฟฟี่ ไม่อะไรครับอยู่บนสายไฟนี้เดี๋ยวตะโกนบอกก็ได้ คอฟฟี่แก๊กแก๊กไปตามหามะม่วงและกล้วยหอมที่เป็นนกหงส์หยกสี เหลืองหน่อยนะไปตามหาหน่อยโอเค bye bye ผมไม่ได้หวังว่าเขาจะกลับมาเข้ากรงนะครับแต่ผมหวังแค่ว่าขอให้เขาจำว่าบ้านผมอยู่ไหนแล้วแวะมากินอาหารและน้ำนะครับเพราะผมจะวางอาหารและน้ำไว้ให้เขากินนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ปล่อยโตโต้กับตีตี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นกรีนซิกเหมือนกันแต่ก็ดื้อมากตอนนี้นะครับเขาส่งเสียงเรียกประมาณว่าแอกแอกแอกแล้วก็บินแอกไปตรงนั้นนะครับ แล้วในเวลาที่เขากำลังไปตามหานะครับผมก็จะ ไปนั่งบดอาหารเพื่อที่จะให้เจ้าตัวน้อยทั้ง5ได้กินนะครับโอเคไปบดกันเลยแก๊กกับฮอฟฟี่มาเฉย สงสัยจะหาแถวๆนี้ละมั้งลองหาไกลๆดูนะแต่อย่าไกลเกินล่ะแล้วก็อย่าให้ใครจับด้วย แก๊กๆบอกว่ากี้กี้แก้วแก้ว โอเคไปบดกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการแกะเมล็ดข้าวฟ่างของบ้านผมนะครับอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษทราย แล้วก็มีถาดนะครับสำหรับใส่เมล็ดข้าวฟ่าง แล้วก็ต้องมีเมล็ดข้าวฟ่างที่ยังไม่ได้แกะ แล้วก็มีกระปุกสำหรับใส่เมล็ดข้าวฟ่างที่แกะแล้วนะครับ วิธีการแกะนั่นก็คือ นี่นะครับทำกระดาษทรายเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ ตักขึ้นมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอากระดาษทรายอีกแผ่นหนึ่ง มาถูๆประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เปลือกเขาหลุดออกไป หลังจากที่เราขัดแล้วนะครับเราก็จะเอาไป ร่อนหรือที่บ้านผมเรียกว่าฝัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมทำไม่เป็นซึ่งผมใช้วิธีการเป่าเอา นี่นะครับก็ออกมา ผมก็ฝัดได้แค่นี้ครับแล้วผมก็กลัวเมล็ดออก ทุกคนครับทุกคนเห็นว่า easy ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดมาแล้วครับ นั่นก็คือ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีทั้งเมล็ดที่ไม่ได้ขัดและขัดนะครับเพราะว่า บางเมล็ดเนี่ยครับก็ ไม่ได้โดนขัดนะครับ เนื่องจากมีอยู่หลายเม็ด ถ้าทำทีละเม็ดก็เสียเวลานะครับ ผมก็เลยนำมาวางไว้แล้วค่อยใช้ไม้หรืออะไรพวกนี้แหละครับ มาคัดจะมีกลุ่มของอันที่ขัดแล้วนะครับและไม่ได้ขัดครับโอ้ผู้ช่วยมาครับ ผู้ช่วยแก๊กแก๊กและคอฟฟี่สงสัยไม่ได้มาช่วยทำนะครับมาช่วยกินแล้วก็ช่วยทิ้งเมล็ดข้าวฟ่างด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับเขาเนี่ยใช้จะงอยของเขาเนี่ย ตักเมล็ดข้าวฟ่างออกดูนะครับเนี่ย เอา ช่วยแยกหน่อยนะ คอฟฟี่เด็กดีเด็กดีประจำบ้านเลยนะครับเนี่ยคอฟฟี่ เขาเป็นตัวเมียนิสัยเรียบร้อย ยำ เรียบร้อยจริงนะครับเนี่ย เฮ้อ เริ่มใหม่ละเริ่มไม่เรียบร้อยละ โอเคเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับ ไม้ อ๋อผมรู้แล้วครับว่าจะใช้อะไร แก๊กแก๊ก กินใช่ไหม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช้ละ ผมว่าแก๊กแก๊กและคอฟฟี่จะแย่งของน้องกินแล้วนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเนี่ยแหละครับในการแยก ปัดก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ผมเบื่อที่สุด เพราะว่าต้องมานั่งคัดประมาณนี้ครับ คัด แล้วก็ต้องใช้สมาธิมากๆด้วยนะครับ เมื่อไหร่มะม่วงกับกล้วยหอมจะกลับมานะ ลืมไปครับแกของคอฟฟี่ จะมากินไม่ได้นะมันจะค่ำจะมืดแล้วไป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 คอฟฟี่คอฟฟี่ พอเราแยกแล้วนะครับเราก็จะเอาอันที่แกะแล้วเนี่ย ไปใส่ในกระปุกนี้นะครับ นี่ ผมว่าผมจะหยุด ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะไปตามแก๊กแก๊กกับคอฟฟี่ไปตามหาน้องมะม่วงและกล้วยหอมนะครับเพราะว่าตอนนี้ไปเล่นกันอยู่บนสายไฟนะครับ นี่ตามหาหรือว่า เล่นหาเนี่ยครับ โอเค ไปตามเขามากันดีกว่านะครับ
ด้วยสิครับ
เนี่ยแก๊กแก๊กกับคอฟฟี่อยู่ตรงนี้นะครับ ภาพก็อาจจะมัวๆหน่อย เล่นกันอยู่บนสายไฟตรงนี้นะครับ นั่นๆไปอยู่บนเสาไฟแล้ว คอฟฟี่ระวังไฟดูดตายนะ แก๊กแก๊กคอฟฟี่ไปตามหาน้องจะค่ำแล้ว เร็วๆ แก๊กแก๊กคอฟฟี่ไปตามหาน้องถ้าไม่ตามหาน้องก็กลับมาได้แล้วมีอยู่2ตัวเลือก ถ้าไม่กลับก็ตามหา ถ้าไม่อยากตามหาก็กลับบ้าน ผมว่ารอให้เขากลับมาดีกว่านะครับ เร็วๆกลับมา ดื้อมากเลยนะครับแต่อย่างน้อยบางทีเนี่ยมะม่วงกับกล้วยหอมก็อาจจะได้ยินเสียงเขานะครับเพราะเขา ส่งเสียงแบบเอี้ยเอี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับของเขา นั่นนะครับ แก๊กแก๊กกับคอฟฟี่อยู่ตรงนั้นเปลี่ยนที่ซะแล้ว ผมขอให้มะม่วงและกล้วยหอมนะครับกลับมาหาผมทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมว่าใช้2ตัวนี้คงไม่ได้เรื่องผมจะไปตามเขากลับมาแล้วนะครับ โอเคไปตามมาดีกว่า มาเร็วๆกลับบ้านนั่นแหละครับคอฟฟี่อยู่ตรงนั้นผมไปเอาคอฟฟี่ก่อนดีกว่า กล้องช่วยตามมาหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมไปไหนเกินความยาวของไมค์ไม่ได้ มาคอฟฟี่กลับบ้าน คอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่ คอฟฟี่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  เดินหนีผมเลยนะครับ พอจะจับคอฟฟี่เข้ากรงเป็นแบบนี้ทุกทีแต่แก๊กไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับแต่เขาจะ มานี่แก๊กเข้ากรง เห็นไหมครับเขาจะกัด มานี่มานี่ นี่ได้แล้วเอาเข้ากรงก่อนนะครับเดี๋ยวน้องเขาก็ตามมาเองเห็นไหมผมบอกแล้วน้องเขาจะตามมา แก๊ก ถ้าได้คอฟฟี่ต้องรีบเอาเข้ากรงเลยนะเพราะเดี๋ยวแก๊กจะเข้ามาเอง อู้รู้งานดี ว้าวผมไม่ต้องจับเข้ากรง เดี๋ยวดูนะครับ สงสัยอยากกลับเต็มทีแล้ว ก็เข้าสิแก๊ก ถ้าออกไปบินเล่นแล้วเข้ากรงก็จะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยครับ หลายนาทีเลยกว่าจะเข้ากรง โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฟันดี้แก๊กคอฟฟี่มะม่วงก้อยหอมอยู่ไหนมากินข้าวที่บ้านด้วยนะ